ต่อไปขึ้นกลางรันที่สามในปุงลิงคืออีกลางรัน อีกลางรันศัพท์ที่จะนำมาเป็นตัวอย่างในการแจกสัทธปทมาลาก็คืออีของอัคคิ อัคคิศัพท์ตัวนี้แหละที่เราแปลว่าไฟล่ะนะ อัคคิแปลว่าไฟ ปุงลิงอีกลางรันอัคคิสัทธปทมาลาไฟ ไฟอะไร คำว่าไฟเนี่ยไฟอะไร ไฟฟ้า ไฟกอง ท่านบอกว่าอย่างนี้นะโดยความหมายนะอัคคิเนี่ย แปลว่าคดมาคดไป หมายถึงไฟที่มีเปลวเท่านั้น ไฟที่มีเปลวลุกโชติช่วงแล้วเปลวไฟนั้นนะใครจะวาดเปลวไฟถ้าวาดตรงๆอ่ะไม่เป็นเปลวต้องวาดงอๆ ถึงจะเป็นเปลวไฟนั้นไฟชนิดใดก็ตามที่คดมาคดไปไฟชนิดนั้นชื่อว่าอัคคิ แต่ว่าคำว่าอัคคิที่แปลว่าไฟนี้เนี่ยเป็นคำกลางๆ หมายถึงไฟทุกชนิดนั่นแหละแต่โดยความหมายอัคคิหมายถึงไฟที่มีเปลวคด ไฟที่มีเปลวคด ไฟในศาสนานี่ก็มีเยอะนะ เยอะแต่หลักๆก็ไฟสามกองนะราคะคิโทสะคิโมหคิ นอกจากนั้นก็มีอัคคิอื่นอีกนะเช่น ทักขิเนยยัคคิอาหุเนยยัคคิ เคยได้ยินไหมคำพวกนี้ เคยได้ยินแต่ราคะคิใช่ไหม ทักขิเนยยัคคิยังไม่เคยได้ยิน อาหุเนยยัคคิยังไม่ได้ยิน ท่านบอกว่า ของเล็กๆในโลกนี้ไม่ควรประมาทมีอยู่สี่อย่าง หนึ่งไฟกองน้อยๆอย่าประมาทว่าไม่เป็นอันตราย แม้แต่ไม้ไฟไอ้ไม้ขีดไฟแค่ก้านเดียวก็เผาราบทั้งเมืองได้ ไฟ <coughs> สอง กษัตริย์ ราชกุมารองค์เล็กๆอย่าไปเล่นหัวเล่นหาง อย่าดูถูกดูหมิ่นเอาไว้ เพราะอันตรายในวันข้างหน้า สาม สัตว์มีพิษ แม้แต่จะตัวเล็กๆเช่นงูเห่าตัวเล็กๆปลาดุกตัวเล็กๆเงี้ยงปักไม่เจ็บหรอกอย่าไปคิด ยิ่งตัวเล็กยิ่งเจ็บแรง แมงป่องตัวเล็กๆตะขาบตัวเล็กๆอะไรพวกนี้ ประมาทไม่ได้เพราะมีพิษเหมือนกัน สี่ ภิกษุบวชใหม่ อย่าบอกว่าพระองค์นี้แค่จะบวชไม่ทันมีบุญอะไรหรอกไม่ทันได้สร้างบารมีหรอกล้อเล่นได้ ภิกษุผู้บวชใหม่ก็ถือว่าเป็นพระยังเด็กๆยังเล็กๆเพราะเกิดใหม่อยู่ ประมาทไม่ได้ อย่างนี้แหละภิกษุเนี่ยท่านเรียกว่าทักขิเนยยัคคิ ผู้รับทักษิณาทานนะเป็นเหมือนไฟ นะเป็นเหมือนไฟถ้าเราประมาทดูถูกก็เท่ากับว่าเป็นไฟเนี่ยที่จะมาเผาไหม้เราในวันข้างหน้าได้ ทีนี้อาหุเนยคิคือใคร ใครก็ตามที่เคยอุปการะมีบุญคุณ ของพระนี่เรียกว่ามีศีลส่วนของคนอื่นเรียกว่ามีคุณใครก็ตามที่มีคุณกับเราผู้นั้นชื่อว่าอาหุเนยะ เป็นผู้ควรรับทักษิณาที่เราน้อมนำไปให้ เช่นมารดาบิดาครูอาจารย์เป็นต้น ญาติมิตรที่เคยอุปการะ เราจะไปดูถูกอย่าดูหมิ่นอย่าดูแคลนอย่าลบหลู่ เพราะจะเป็นไฟเผาไหม้เราวันหน้าได้ท่านเรียกว่าอาหุเนยคิ ทักขิเนยคิอาหุเนยคินี่เป็นไฟภายนอกใช่ไหม ส่วนราคะคิโทสะคิโมหคินี่เป็นไฟภายใน ทีนี้เราจะมาดูอัคคิศัพท์ที่มาจำแนกด้วยวิภัตนามทั้ง14และจะได้รูปออกมาเป็นอย่างไรบ้าง โดยมีหลายๆตัวยังคงเอาวิธีเดียวกับปุริสะเนี่ยมาใช้ได้อีกอยู่ ถ้าเรามองดูสายตากวาดกวาดไปเราก็จะเห็นอ๋ออันนี้ใช้วิธีเดิมได้นี่ อย่างเช่นหิเป็นพิเนี่ยเหมือนเดิมไหม เหมือน ลงสาคมยังเหมือนเดิมไหม เหมือนสมิงเป็นมหิสมาเป็นมหาเหมือนเดิมไหม เนี่ยเห็นไหมยังมีหลายตัวยังเหมือนเดิมอยู่ ดังนั้นเราก็จะมาว่าตัวเฉพาะที่ใหม่สำหรับอิการัน แล้วก็ตัวที่บอกไปวิธีเดียวกันกับอาการัน ไล่ไปตามลำดับปฐมาอักขินิอักขิ อักคีอัคโย อาลปนะอักขิอักคีอัคโย ทุติยาอักคิงอักคีอัคโย ตติยาอักขินาอักคีหิอักคีพิอักขิหิอักขิพิ จตุถีอักขิโนอักขิสะอักคีนังอักขินัง ปัญจมีอักขินาอักขิมหาอักขิสมาอักคีหิอักคีพิอักขิหิอักขิพิ ชัตถีอักขิโนอักขิสะอักคีนังอักขินัง สัตมีอักขิมหิอักขิสมิงอักคีสุอักขิสุ หลายตัวแล้วนะที่เราทำได้เนี่ย เท่าที่เห็นเนี่ยหลายตัวที่ทำได้แม้จะไม่บอกสะเป็นโนเคยทำหรือยัง ทำมาแล้วอัตตะเมื่อกี้ไงอัตตะอัตโนอัตนา สมาเป็นนาเคยทำหรือยังเคยแล้ว นะอัตอัคคิโนอัคคินา เราเคยทำมาแล้ว เราจะไล่ไปทีละตัวทีละ วจนะทีละวิภัตนะเอาปฐมาวิภัตเอกพจน์มีสองรูปคืออัคคินิและอัคคิ ภาษาไทยก็ใช้ทั้งสองตัวอัคคิและอัคคินี ใครชื่ออัคคินีมั่ง ไม่มีเลย อัคคินี ถ้ามีนามสกุลไม่มีนะอัคคินี ภาษาทั่วไปก็มีเหมือนกันพูด สำนวน อัคคินีบาต อัคคินิบาตก็ดวงไฟตกอ่ะเหมือนกับอุกาบาตอันเดียวกันอุกาบาตก็ดวงไฟตกอุกาแปลว่าดวงไฟคบเพลิง อัคคินิบาตก็เหมือนกันไฟตก อัคคินิกับอัคคิเนี่ย วิธีไม่ยากหรอกนะเพียงแต่ให้เอาสระอิ ของอัคคิเนี่ยเป็นอินิ ก็จะได้รูปมาเพิ่มเป็นอัคคินิ อิของอัคคิเป็นอินินะวิธีนะ อัคคินิ ถ้าว่าเต็มๆก็บอกว่าอาเทศอิของอัคคิ เป็นอินิ จึงได้รูปเป็นอัคคินิซึ่งมีความหมายเดียวกันกับอัคคินั่นแหละ ฮะอาเทศอิของอัคคิ เป็นอินิ ถ้าลงสีแล้วก็ลบสี ลงสีแล้วลบสี ลบสีวิพัฒน์ พูดง่ายๆให้สังเกตอย่างนี้นะ ตั้งแต่อาการรันเป็นต้นไป จนจบ โอการันนะ อาการันไปจนถึงโอการัน ในปุงลิงเนี่ยนะ ลงสีแล้วลบสีหมดเลย ลงสีแล้วลบสีหมดเลย ตั้งแต่อาการันถึงโอการันพูดง่ายว่าในการันทั้ง7เนี่ยอาการันเท่านั้นที่มีการอาเทศสี ส่วนอาการันเป็นต้นไปลบสีหมด ดังนั้นอัคคิและอัคคินิสองรูปนี้ ก็ลบสีไปเหลือแต่อัคคินิอัคคิแปลว่าไฟ ต่อไปพหูพจน์อัคคีภาษาไทยมักจะใช้เนี่ยเพราะมันเยอะเรียกทีไรเรียกแต่ว่าอัคคีอัคคี ถ้าอัคคิเนี่ยมีน้อยอัคคีเนี่ยมีมาก อัคคี เป็นพหูพจน์โยหายไปไหนพอลงโยวิพัฒน์นี่นะโยหายไปไหน โยหายไปไหน ลบไปเลยลบโย แล้วอีทำไมกลายเป็นอี ก็ทีฆะไง ดังนั้นเราก็บอกง่ายๆว่าลบโยแล้วทีฆะอิเป็นอี ลบโยแล้วทีฆะอิเป็นอีทั้งสามโยทำทีเดียวกัน รูปที่สองอัคคะโย อัคคะโยเนี่ยโยยังอยู่แต่อิไปไหน ลบไม่ได้เพราะออกเสียงอัคคะอยู่อะ อีเป็นอะไร อีเป็นอะ นะไม่ต้องลบ ถ้าลบก็จะอ่านอัคโย ถ้าอ่านว่าอัคคะโยแสดงว่ามีอะอยู่อีกลายเป็นอะ ดังนั้นเราก็บอกว่าอาเทศอีเป็นอะ ทำไมอาเทศมันยาวนะก็อีเป็นอะบอกแค่นี้ อีเป็นอะก็เป็นอัคคะโย โยก็ยังเป็นโย ต่อไปอาลปนะอัคคิทำอะไรอัคคิเนี่ย ทีฆะไหนอะ ลบสี่แล้วก็เสร็จเลย ลบสี่เท่านั้นแหละบอกว่าลบสี่ อัคคิดูก่อนไฟใครเคยเรียกไฟมั่ง เรียกบางทีเปิดไฟทำกับข้าวเอ๊ไฟเนี่ยไม่ได้ดังใจ นะเรียกไฟนั่นน่ะ นี่ไฟติดติดติด อ้าวอาลปนะมีสองอย่าง หนึ่งสชีวาลปนะสองนิชชีวาลปนะสชีวาลปนะเรียกสิ่งที่มีชีวิตนิชชีวาลปนะเรียกสิ่งไม่มีชีวิตนะอาลปนะสอง นะอาลปนะมีสองอย่างสชีวาลปนะแปลว่าเรียกสิ่งมีชีวิต นะ เรียกสิ่งมีชีวิต ส่วนนิชชีวาลปนะก็เรียกสิ่งไม่มีชีวิต ในพระไตรปิฎกมีอาลปนะสองอย่าง มีทั้งเรียกสิ่งมีชีวิตและเรียกสิ่งไม่มีชีวิต แต่ว่าเรียกสิ่งมีชีวิตมีใช้มากกว่า เรียกสิ่งไม่มีชีวิตมีใช้เล็กน้อย นานๆจะมีที เช่น เรานิทานให้ฟังอีกเรื่องหนึ่ง เรียกสิ่งไม่มีชีวิตเพราะเรียกสิ่งมีชีวิตเราเห็นอยู่แล้วทั่วไปอ่ะไม่เห็นแต่ว่าเรียกสิ่งไม่มีชีวิตเรียกยังไงแปลก ในชาดก มีลิงอยู่ตัวหนึ่ง เป็นลิงพระโพธิสัตว์พระพุทธเจ้าบอกว่าอดีตกาลนานมาแล้วสมัยที่เราเสวยชาติเป็นลิง เป็นพญาวานรณ พญาวานรนี่ว่าไงวานรราชะใช่ไหม พญาวานร ที่ป่าที่วานรฝูงหนึ่งอาศัยอยู่ ใกล้ๆเนี่ยมีลำธาร แล้วในลำธารนี้เนี่ยมันมีเกาะ เขาเรียกว่าเกาะกลางน้ำเนี่ยขึ้นมาแล้วก็มีต้นไม้ขึ้น มีผลไม้อุดมสมบูรณ์เพราะ สัตว์ที่อยู่ในฝั่งเนี่ยข้ามไปกินไม่ได้ ต้นไม้ก็อุดมสมบูรณ์และในลำน้ำเนี่ยก็มีปลามีจระเข้มีอะไรเยอะแยะไปหมด ลิง เป็นสัตว์ที่เก่งในการหากิน เวลาถึงฤดูที่น้ำงวดแห้งลงไป ก้อนหินเล็กบ้างใหญ่บ้างก็โผล่พ้นน้ำลิงก็อาศัยที่ตัวเองกระโดดเก่งนี่แหละห่างๆก็กระโดดเหยียบก้อนหินทีสองทีข้ามไปถึงฝั่งเกาะ ขึ้นไปกินผลหมากรากไม้อิ่มหนำสำราญแล้วก็พากันกระโดดกลับอยู่อย่างนี้เรื่อยไป จระเข้ที่อยู่ในลำธารมองเห็นเป็นประจำประจำหาอุบายว่าจะกินลิงพวกนี้ได้ยังไง สังเกตเห็นลิงเนี่ยมันกระโดดเหยียบแต่ก้อนหินก้อนหินเอาละเสร็จเราแปลงเป็นก้อนหินดีกว่า ยังไงยังไงจระเข้ก็แปลงเป็นก้อนหินไม่ได้ แต่ว่าต้องทำนิ่งๆเหมือนก้อนหินได้ ดังนั้นทำไมจระเข้จึงทำนิ่งๆรู้ที่มาแล้ว จระเข้ก็โผล่หัวขึ้นมาแล้วก็นิ่งทำเหมือนก้อนหินเลยเพราะก้อนหินจระเข้ไม่ต่างกันนะปุ่มตะปำอย่างนั้นนะ นอนนิ่ง ลิงก็กระโดดมาก็นึกว่าก้อนหินนะเหยียบจะงอยจมูกจระเข้แล้วก็กระโดดข้ามไปข้ามไปทำอย่างนี้จนลิงคุ้นเคยไว้วางใจว่าตรงนี้ต้องมีก้อนหิน ลิงจำได้นานเข้านานเข้าเอาละทีเนี้ย ปล่อยให้ลิงกระโดดไปโดดไปตัวสุดท้ายมา ลิงกระโดดมาอ้ารับปั๊บหาย4 วัน 5 วันผ่านไปพญาวานรสังเกตเห็นลูกฝูงหายไป เอ๊ะหายไปไหนน้อยลงน้อยลงแปลก ก็เลยมาสังเกตดูเอ๊ะลูกน้องเราหายไปไหนวันละตัววันละ2 ตัว ทีนี้วิธีสังเกตก็ปกติจ่าโขลงเนี่ยจะต้องไปก่อนใช่ไหมวันนี้ไล่ลูกน้องกระโดดข้ามกระโดดข้ามตัวเองยืนอยู่บนฝั่งคอยสังเกตว่าตัวสุดท้ายหายไปไหน ก็เห็นเหตุการณ์ว่าจระเข้เนี่ย จับกินตัวสุดท้าย เท่านั้นแหละ ก็เลยใช้อุบายจะ บอกลูกน้องว่าตรงนี้มันเป็นจระเข้ไม่ใช่ก้อนหินอย่าไปโดดเหยียบมัน เดี๋ยวเขาจะไม่ฟังไม่เห็นตัวใช้อุบายเลย พาลูกน้องกระโดดมาเตรียมท่าจะกระโดดข้ามน้ำ เห็นหัวจระเข้โผล่ขึ้น เป็นจระเข้ที่ ฉลาดแต่ไม่เฉลียว พญาวานรเกาะที่ตลิ่งแล้วก็เรียกว่านี่เจ้าก้อนหิน วันนี้ ทำไมไม่ลอยมาให้ข้าเหยียบเหมือนทุกวัน <laughs> จระเข้ได้ยิน แสดงว่าทุกวัน ลิงมันจะโดดข้ามเพราะเห็นก้อนหินลอยมานี่เองใช่ไหมไอ้จระเข้เอาละเสร็จเราเสร็จเราก็ลอยมาเลย <laughs> จระเข้ลอยมาจะให้ลิงกระโดดเหยียบจะได้กินง่ายๆ เท่านั้นแหละ ลิงทุกตัวเห็นเลยว่าไอ้ที่กระโดดเหยียบทุกวันทุกวันนั้นมันไม่ใช่ก้อนหินมันเป็นจระเข้ นะ <laughs> เป็นจระเข้นั้นนะพญาวานรที่เป็นโพธิสัตว์เนี่ยก็เลยด่าจระเข้ ด่าจระเข้บอกว่าเจ้าจระเข้ถอย นะต่อไปจะไม่ได้กินพวกข้าอีกแล้วแล้วก็กระโดดนี่ครับ ไม่ยอมกระโดดข้ามไปกินเกาะนั้นอีกเลย นะ นี่แหละเขาเรียกว่า นี่เจ้าก้อนหิน นี่เจ้าก้อนหินนี่คำเรียกนะอารัปณะนะ <laughs> ที่เล่ามาทั้งหมดเนี่ยจะแสดงอัตอารัปณะ <laughs> เขาเรียกว่านิชชีวาลปนะ ปาสานะปาสานะ เรียกเลยปาสานะเนี่ยเป็นอาการันปุงลิงเหมือนปุริสะ ปาสาโนปาสานาปาสานะปาสานาปาสานาใช่ไหม ปาสานะแปลว่าก้อนหิน ลิงเรียกเลยปาสานะปาสานะจงมาจงมา จงมาให้เราเหยียบข้ามไปที ใช้อุบายเรียกไงเจ้าลิงรู้ไอ้เจ้าจระเข้รู้ไม่เท่าทันลิง ว่ายมาเลยให้เหยียบ นึกว่าแผนซ้อนแผน <laughs> เลยเปิดเผยตัวออกมาหลังจากนั้นเลยไม่ได้กินอีกเลย เอาละพอละนิทานกลับมา เดี๋ยวอัคคิจะไม่จบเวลาหมดแล้วด้วยเนี่ย ดูนะเพราะไม่ยากนะมีตัวแตกต่างกันไม่เยอะก็จะชี้เฉพาะตัวต่างตัวต่าง ต่อไปอัคคิงเนี่ยนะลบสระหลังนะ ถ้าลบสระหน้าจะเป็นอัคคัง เพราะสระหน้าคืออิสระหลังคืออังวิพัฒน์เป็นอะใช่ไหม เราเคยแต่ลบสระหน้าลบสระหน้าแต่ตอนนี้ต้องลบสระหลัง ส่วนอาจารย์บางอาจารย์เนี่ยไม่ใช้วิธีลบสระใช้วิธีอาเทศอังเนี่ยเป็นนิคหิต เอาทั้งอังทั้งนิคหิตเนี่ยเป็นนิคหิตตัวเดียว แต่ของเราไม่ต้องทำมันยุ่งยากลบสระหลังเลย ลบสระอะเหลือแต่นิคหิตตัววิพัฒน์อ่ะ ก็เลยประกอบกันเข้าเป็นอักคิง คงไม่มีใครอ่านอักคึอีกแล้วนะ ถ้าลบสระหน้าเนี่ยจะเป็นอักคังไม่บาลีไม่มีใช้ ต้องลบสระอะหลังจึงเป็นอักคิงได้ พอลบสระอะหลังที่อังวิพัฒน์แล้วก็เหลือแต่นิคหิตก็นิคหิตใส่อิลงไปเลย เป็นอักคิง เข้าใจมากเลยนะ <laughs> ไม่รู้จะทำยังไงใช่ไหมพอรู้แล้วอ๋อเลย ต่อไปอัคคินาไม่ต้องทำอะไร อัคคินาไม่ต้องทำอะไร อัคคีหิอัคคีพิสองตัวเนี่ยทีคะ นะทีคะอีเป็นอีเป็นอัคคีหิอัคคีพิ ส่วนอัคคีหิอัคคีพิก็ไม่ต้องทำเพราะเป็นอิอย่างเก่า อัคคิโนสะเป็นโนเราเคยทำมาแล้วเหมือนอัตโน สะเป็นโนส่วนอัคคิสะเหมือนปุริสัสสะเราทำแล้วไม่ต้องทำอีก นะสะเป็นโน อัคคีนังอัคคีนังมีทั้งทีฆะและรัสสะ ตัวทีฆะแล้วก็บอกว่าทีฆะตัวรัสสะก็ไม่ต้องบอกว่าทำอะไรเพราะของเดิมมันเป็นรัสสะอยู่แล้วอัคคิ อัคคีนังก็ทีฆะอีเป็นอี ปัญจมีอัคคินาสมาเป็นนาเคยทำหรือยังเคยแล้วอัตนาไงอัคคิมมหาสมาเป็นมหาเคยทำหรือยังเคยแล้วอัคคิสมาเหมือนเดิมคงที่ไม่เปลี่ยนแปลงอัคคีหิอัคคีพิทำเหมือนตติยาทีฆะ ฉัตถีทำเหมือนจตุถี สัตตมีอัคคิมหิสมิงเป็นมหิเคยหรือยัง อัคคีสุก็ทีฆะอีเป็นอี ก็จบแล้วเท่านี้เองวิธี ดูวันลานตาเยอะเฉยๆแต่ว่าทำจริงๆแล้วเป็นไปซ้ำกับวิธีเดิมๆอัคคิจบเท่านี้ ต่อไปอีกสักหน่อยนะเรามาดูศัพท์ที่จำแนกตามแล้วเราจะได้ไปฝึกนะฝึกแจกพระธรรมาลาบ้างคำต่างๆพวกนี้เนี่ยจะทำตามอัคคิเลย อัคคิจำแนกอย่างไรจำแนกอย่างนั้นยกเว้นรูปเดียวคืออินิ รูปว่าอัคคินิมีเฉพาะอัคคิศัพท์เท่านั้นรูปอื่นที่จำแนกตามจะไม่มี อย่างมุนิเนี่ยจะไม่มีเป็นมุนินิ อิเป็นอินิไม่มีในศัพท์อื่นมีเฉพาะอัคคิเท่านั้น โน้ตเอาไว้ รูปอัคคินิ นะมีเฉพาะอัคคิศัพท์ ศัพท์อื่นไม่มี ถ้าศัพท์อื่นอย่างมะนิก็จะกลายเป็นมะนินิสมาธิก็จะกลายเป็นสมาธินินะซึ่งมันไม่มีในภาษาบาลี ดังนั้นรูปอัคคินินี้ อิเป็นอินิจะมีเฉพาะอัคคิศัพท์เท่านั้น ต่อไปดูนะศัพท์จำแนกตามนะมุนิเราแปลทับศัพท์ว่าพระมุนี มุนีนี้แปลได้สองความหมายหนึ่งแปลว่าผู้รู้ สองแปลว่าผู้นิ่ง นิ่งหมายถึงนิ่งวาจาไม่กล่าวใดๆเป็นผู้มีโมเนยยะคุณคือความเป็นผู้นั่งนิ่ง ไม่พูดไม่จาเพราะผู้บำเพ็ญพรตเป็นพระมุนีนั้นคือนั่งนิ่ง ไม่กล่าวคำใดๆกับใคร ต่อไปมะนิ เราก็แปลทับศัพท์อีกว่าแก้วมณี ซึ่งมณะในที่นี้เนี่ยแปลว่านับค่า มณีเนี่ยแปลว่าแก้วที่นับค่าก็หมายถึงว่ามีราคานั่นเองมีมูลค่ามีราคา ต่อไปสมาธิไทยก็แปลทับศัพท์ว่าสมาธิมาจากสังอาธา สังอาธา สังอุปสรรคอาอุปสรรคและทาธาตุแปลว่าทรงไว้ ดีอย่างมั่นคง แปลว่าทรงไว้มั่นคง สมาธิเขาจึงแปลง่ายๆว่าตั้งมั่นไง กวีไทยก็แปลทับศัพท์ว่ากวีหรือนักกวี กวิเนี่ยมาจากคำว่ากปิแปลว่าลิง ท่าน บางลิง ท่านอุปมาว่าคนที่เป็นนักกวีเนี่ยนะต้องมีความคิดเนี่ยไม่คงที่เหมือนลิงไม่นิ่ง ใครจะเป็นนักกวีก็ช่างเห็นอะไรจะชับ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 คิดออกได้หมดทุกหลากหลายแนว นั้นคนที่ชื่อกวีก็คือหัวเหมือนลิงคนหัวลิง <laughs> นี่ความหมายหนึ่งนะส่วนความหมายหนึ่งอะกวีนั่นแปลว่าผู้ปรากฏทั่วแผ่นดิน มันก็แปลว่ากวีเพราะเราใช้ว่ากวีแล้วเราไม่แปลว่ากวีไม่ได้แปลว่าลิงแล้วเราแปลทับศัพท์ไปแล้วว่านักกวีแปลว่านักปราชญ์บัณฑิตแล้ว ต่อไปอัญชลิ ภาษาไทยใช้ทับศัพท์ว่าอัญชลี แปลว่าพนมมือ นะพนมมือ พนมมือนะไม่ใช่ยกขึ้นไหว้นะพนมมือไว้เฉยอย่างเงี้ยเรียกว่าอัญชลิ ดังนั้นถ้าเราไปอินเดียจะเห็นอัญชลิเนี่ยเป็นประจำ เพราะเขาไหว้เขาเอามาแค่นี้ไม่ยกขึ้นใส่หัวเหมือนเรา ต่อไปอังริ อังริอังริราช เคยได้ยินไหมอริราชแปลว่าข้าศึกนะอังรินี่แปลว่าข้าศึกแปลว่าศัตรู แปลว่าข้าศึกแปลว่าศัตรู ต่อไปปฏิปฏิภาษาไทยเรียกทับศัพท์ว่าบอดีเช่นเสนาบดีอธิบดี แปลว่าผู้ปกครองผู้เป็นใหญ่ ผู้เป็นเจ้าเจ้านายนะไม่ใช่เจ้ากษัตริย์เจ้านาย คหปติเมื่อกี้ปฏิแปลว่าเจ้าแล้วคหะนี่แปลว่าเรือน คหปติไทยทับศัพท์ว่าคหบดีหรือคฤหบดีแปลว่าเจ้าของเรือนคือผู้ที่มีเรือนเป็นของตนหมายถึงผู้มีทรัพย์มั่งคั่ง ไม่เป็นเศรษฐีเป็นเพียงคหบดี เพราะมูลค่าของทรัพย์ไม่ถึงระดับเศรษฐีก็จะเป็นคหบดี น้อยกว่าเศรษฐี ต่อไปอิสิ ไทยเรียกว่าฤาษีหรือฤาษีภาษาไทยฤาษีก็ได้ฤาษีก็ได้มีใช้ทั้งสองอย่าง อิสิ อิสิแปลว่าผู้แสวงหาความหลุดพ้น ผู้แสวงหาทางหลุดพ้นมาจากอิสิตัวนี้แปลว่าแสวงหา แสวงหาทางพ้นทุกข์นะดังนั้นใครก็ตามแสวงหาทางพ้นทุกข์อยู่คนนั้นชื่อว่าฤาษีได้หมดแหละอย่างโยมเกียรติพลอย่างเงี้ย ต่อไป นิธิ นิธิแปลว่าขุมทรัพย์ซึ่งโดยความหมายนิธิแปลว่าสิ่งที่ถูกฝังเก็บไว้ นิธิเนี่ยแปลว่าฝังเก็บ ไม่ใช่ฝังกลบนะ ฝังเก็บก็คือว่าสิ่งใดที่มีมูลค่าไม่ถูกไม่อยากให้ใครมาหยิบฉวยขโมยไปแล้วก็ฝังเก็บเอาไว้ใช้จ่ายในวันข้างหน้าเราก็เรียกว่านิธิซึ่งอาจจะหมายถึงธนนิธิหรือปุญญนิธิก็ได้ ธนะก็ขุมทรัพย์ ขุมบุญ <laughs> ขุมทรัพย์ที่เป็นบุญขุมทรัพย์ที่เป็นทรัพย์สิน ต่อไปคิริภาษาไทยก็เรียกทับศัพท์ว่าคิรีหรือคีรีซึ่งแปลว่าภูเขา อย่างคีรีวงก็แปลว่าเขาคดคด เพราะวงแปลว่าคด วงก็มาจากวังกะนะ วงต้องสะกดด้วยกอไก่กาลันด้วย ต่อไปสางรถิไทยเรียกทับศัพท์ว่าสางรถีหมายถึงคนขับรถ รถอะไรก็ช่างรถม้ารถช้างรถไฟรถยนต์รถอะไรสารถิ รวมทั้งคนขับยานขับสัตว์ อย่างเช่นขับม้าให้คนนั่ง ควานช้างให้เขานั่งอย่างนี้เรียกสารถิหมด อย่างเช่นนายมาตริสารถิขับช้างให้ท้าวสักกะเทวราชนั่งอะไรอย่างนั้น ต่อไปอาหิ อาหิแปลว่างู อาหิเนี่ยแปลว่างูอาหิที่แปลว่างูนี้หมายถึงงูพิษเท่านั้น นะงูอื่นๆไม่เรียกอาหิ อาหิต้องงูพิษเช่นโรคชนิดใดร้ายแรงเหมือนพิษงูเขาเรียกว่าอหิวาตกะโรค มีพิษเหมือนพิษงูลอยมากับกระแสลม โรคที่มีพิษเหมือนงูลอยมากับกระแสลมเรียกว่าอหิแปลว่างูวาตะแปลว่าลม โรคะก็แปลว่าโรค โรคพิษโรคลมพิษพูดง่ายๆแต่พิษเหมือนพิษงูคือโดนปุ๊บตายเลย อาหิก็แปลว่างูพิษนะต่อไปวิธิวิธิเราเรียนมาเยอะแล้วเนี่ยวิธีการในการทำสนธิอะไรพวกนี้นะ วิธีทำการวิธีจัดการต่อไปอธิปติ อธิปติก็แปลว่าผู้เป็นใหญ่ผู้ปกครอง อสิแปลว่าดาบทีนี้อาสีกับอีสีพยายามเขียนให้ถูกนะ บอกว่าไปเอาดาบมาหน่อยไปบอกเอาฤาษีมาหน่อยอย่างเงี้ย <laughs> เอาฤาษีมาฟันฟืนหน่อยอย่างเงี้ย <laughs> เพราะมันอสีอีสีมันใกล้กันนะ หรือบางทีก็จะไปกราบฤาษีก็ไปกราบดาบ เอาละงั้นวันนี้เลิกก่อนเลิกแจกเป็นตัวอย่างหนึ่งตัวมุนิเลย แจกตามอคิเลยเว้นอคินิ แจกนะมุนิสัทธปทมาลา เอกวจนะพหุวจนะ มุนิมุนีมุนะโย มุนิมุนีมุนะโย มุนิงมุนีมุนะโย มุนินามุนีหิมุนีภิมุนิหิมุนิภิ มุนิโนมุนิสสะมุนีนางมุนินาง มุนินามุนิมหามุนิสมามุนีหิมุนีภิมุนิหิมุนิภิ มุนิโนมุนิสสะมุนีนางมุนินาง มุนิมิหิมุนิสมิงมุนีสุมุนิสุ